สวัสดีครับ วันนี้เราไปอัปเดตกันด่วนๆ เพราะ Apple ปล่อย iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง iOS สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดสอง iPadOS สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดสอง macOS สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง และ visionOS สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iPadOS สิบแปดจุดหนึ่ง ไป iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ บน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว เอ็ม สี่ ขนาดไฟล์อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง เมกะไบต์เท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iPadOS สิบแปดจุดสอง Beta ไปแล้ว จะไม่มี iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แสดงขึ้นมานะครับ เพราะ iPadOS สิบแปดจุดสอง เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านั่นเอง เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตครั้งนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง เราไปชมกันครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iPadOS สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คือ สอง สอง บี เก้า หนึ่ง การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรนะครับ แต่เน้นไปที่การปิดช่องโหว่ที่อาจถูกโจมตีได้ ในส่วนของ JavaScript Core และ WebKit เท่านั้นครับ โดย Apple แนะนำให้อัปเดตกันต่อเพื่อช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่องของเรา เพื่อนๆที่ใช้งาน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง และ iPadOS สิบแปดจุดหนึ่ง แนะนำให้อัปเดตกันต่อได้เลยครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดสอง และ iPadOS สิบแปดจุดสอง คาดกันว่า Apple จะปล่อยมาในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ